นี่
ขอไข่แปดห้าเก้าขอมือขอไข่แปดห้าเก้า
ห้าโลนะฮะ ถุงละห้าโลนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ ใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมฮะ
ครับผม
มะพร้าวอ่อนกะทิสดนะครับ อืม กรอบกรอบจริงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดพิบูลวิทย์หกนะครับ ก็เอกชัยซอยยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้เราจะพามาแนะนำนะครับ ก็ร้านนี้ก็ขายดีนะครับเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับร้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าเป็นร้านเลยนะครับอยู่ด้านหลังผมเองนะครับ อ๋อ นี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านขนมบ้าบิ่นนะครับ นี่ครับกำลังทำนะครับทำไม่หยุดเลยนะครับร้านนี้นะครับ อันนี้นายทำรอลูกค้าใช่ไหมครับ
เรื่อยๆเลยค่ะออกเรื่อยๆเลย
จะขายขายได้เรื่อยๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
สามสิบจ้ะ
โอ้ชิ้นละสามสิบบาทนะครับ
มะพร้าวอ่อนกะทิสด
มะพร้าวอ่อนกะทิสดนะฮะ
จ้า
นี่นะครับ มะพร้าวอ่อนกะทิสดนะครับ อืม ก็ ย่างทั้งสองด้านนะครับ ทางร้านนี้มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีเลยจ้ะมาทุกวันเลยจ้ะ
ไม่มีเลย ขายทุกวันเลยนะ
จ้ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ตั้งร้านบ่ายสองค่ะ
บ่ายสองนะฮะ
บ่ายสองถึงประมาณเกือบเกือบทุ่มครึ่งสองทุ่มประมาณนี้ค่ะ
โอ้ ประมาณสองทุ่มนะครับได้เนาะ เตานี้ใช้เป็นเตาแก๊สเหรอครับ
แก๊สจ้ะ
โอ้
อันนี้พี่สั่งทำขึ้นใหม่
สั่งทำเองนะครับ
สั่งทำ
โอ้
เมื่อก่อนมันใหญ่สุดมันจะได้สองแถวไง
เป็นเป็นร้านอะไรนะครับที่สั่งทำ
ป้ายร้านที่ด้านหน้า
โอ้
อยู่ด้านหน้าเลยนะ
อ๋อถ้ามีคนสนใจก็สามารถโทรมาหาพี่ได้นะครับ
จ้าตามเบอร์โทรข้างหน้าเลยจ้ะ
โอ้ ครับ ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสามสองหกหนึ่งหนึ่งสามสามเก้านะครับ ขนมบ้าบิ่นยักษ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกล่องละสามสิบบาทนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ
ต้นทุนขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ขึ้นไง ขายเด็กราคาเดิม
ทางร้านนี้ขายมานานแล้วเหรอครับร้านนี้
ประมาณสี่ห้าเดือนได้แล้วค่ะ
สี่ห้าเดือนได้
ค่ะ
โอ้
เลิกจากผัดไทยพี่ก็มาขายตัวนี้แหละ
ครับอ่าตอนตอนแรกเห็นว่าขายผัดไทยนะฮะ
ใช่ใช่ผัดไทยยี่สิบบาท
ครับผัดไทยยี่สิบบาทนะฮะ ตอนนี้ก็ขายร้านให้คนอื่นไปแล้วนะครับ
ไม่ไม่
เอาไม่ไม่ได้ขาย
แล้วกลับไปขายหาโอกาสก่อนจะ
อ๋อ
ถ้ามีลูกน้องมีคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยยังเสียดายอยู่เลย
ครับ แต่ว่าบ้าบิ่นนี่ดีกว่า
ดีกว่านะแต่
ดีดีกว่านะฮะ
มันช่วงนี้เขากำลังมาเป็นกระแสด้วยมั้ง
ครับโอ้ แล้วสูตรนี้เอาเอามาจากไหนครับผม
พี่ก็ดูใน YouTube พี่ก็ก็ไปเรื่อยๆอ่ะลอง
คิดสูตรเอง
ใช่
โอ้โห
ก็ได้จากใน YouTube แหละ
เก่งมากครับ ครับโอ้ดูจากใน YouTube นะฮะ
ใช่ แล้วก็มาปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ครับ
อันไหนถูกปากเราก็ แต่ แรกๆก็ลูกค้าบอก ที่นี่จะคนผู้สูงอายุหน่อยก็จะเอาหวานน้อยพี่ก็ลดมานิดนึงก็พอดี
อ๋อครับผม
เขาจะชอบหวานน้อยๆกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ชอบหวานน้อยๆนะครับ
จ้าของพี่หวานไม่มาก
ครับ
หวานน้อยกำลังดี เราใช้กะทิสดด้วยไง
ครับโอ้ใช้เป็นกะทิสดด้วยนะฮะ
จ้า
ขายวันละกี่ชิ้นครับแต่ละวันเนี่ยครับ
ก็ <laughs> สามร้อยขึ้นนะคะสามร้อยหน่อยๆ
สามร้อย
สามสี่ร้อยเรทนี้ค่ะ
สามร้อยเอ่อสี่ร้อยชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ขายดีมากเลยนะฮะ
ก็ใช้ได้อยู่
สี่ร้อยชิ้นเลยนะครับ
คนที่นี่เขาชอบขนมแบบอย่างเงี้ยไง
ครับ
ชอบข้างในนะของพี่นะ
กรอบนอกนุ่มในด้วยนะฮะ
ไฟไม่แรงมากไงไฟพอดีพอดี
ครับ เตานี่แพงไหมครับเตานี่ครับ
ประมาณเก้าพันนะพี่
เก้าพันบาท
ไม่รู้จำไม่ได้เพราะตัวแรกตัวแค่เนี้ย
ครับ
จะแปดพันห้า
โอ้
เอ้ยหกพันห้าอันนี้น่าจะมันเกือบเกือบเก้าพันเหรียญนี้ได้
ครับ ครับอ๋อ
ที่สั่งทำไง
ครับผม ก็ใครสนใจก็โทรมาหา คุณแม่คุณแม่ค้าได้เลยนะครับ
จ้า
ชื่ออะไรนะครับคุณแม่ค้า
ชื่อพี่สีจ้า
พี่พี่ศรีนะฮะ
จ้า
ครับผมโทรมาหาพี่ศรีเลยนะฮะ
เตาร้อนลูกเตาร้อนเตาร้อนค่ะ
ร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามซอยเอกเอกชัยยี่สิบเจ็ดนะครับ ครับอยู่ตรงข้ามพอดีเลยนะ โอ้โห ลูกค้าเข้าร้านไม่หยุดเลยนะ
มาเรื่อยๆค่ะ
ขายดีจริงครับมาเรื่อยๆนะฮะ
แต่ช่วงสี่ห้าโมงจะเยอะหน่อย
ครับอ๋อ สี่ห้าโมงไปเยอะนะครับ ตอนนี้คนยังไม่เลิกงานนะฮะ
อ่า
ไอ้พวกกรอบพวกอะไรนี่ก็สั่งทำเหมือนกัน
สั่งทำ
ครับสั่งทำเหมือนกันนะฮะ นะครับขายขายสูตรไหมครับ
ที่ขายเป็นแป้งค่ะ
อ๋อขายเป็นแป้งนะฮะโอ
สั่งได้เลย้ แป้ง
ไม่ขายสูตรแต่ขายแป้งนะฮะ
จ้ะ
ขายเป็นโลเป็นโลใช่ไหมฮะ โลละเท่าไหร่ครับ
โลละหนึ่งร้อยค่ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ก็ไปผสมเองอะไรอย่างงี้ผสมแค่มะพร้าวไง
ครับ อ๋อ โลนึงนี่อ่าได้ประมาณกี่ชิ้นครับ
โลหนึ่งตัวนี้ใช่ไหมคะยี่สิบห้าชิ้นค่ะ
ครับ ยี่สิบห้าชิ้นนะฮะโอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ชิ้นละสามสิบบาทนะครับ มาขายกันได้นะครับคุณพ่อค้าแม่ค้านะ โอ้ ใช้มีดนะครับมีดกรีด วันนี้แป้งจะเป็นถุงแบบนี้นะครับ นี่ แป้งถุงนี้กิโลครับ
ประมาณไอ้ตัวนี้ประมาณ ห้าโลได้
ห้าโลนะฮะ ถุงละห้าโลนะครับ นี่นะครับ สำเร็จมาจากบ้านแล้วครับ นี่ครับ ใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมฮะ
ครับผมใช้มะพร้าวหอมขูด
โอ้ขูดเนี่ยครับอ่อนๆเป็นเส้นนะฮะครับ
เส้นครับ เที่ยวกันนานไหน
อันเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบจ้า
ได้รถตัวเองว่า
ได้เหรอเจ้า
กล่องหนึ่งจ้ะเอาร้อนๆนะ
ได้จ้ะ
กินเลย อ่ะ
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับนี่ครับ ขายได้วันละสี่ร้อยแผ่นเลยนะครับ สี่ร้อยชิ้นนะครับ สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในนะครับ อืม กรอบกรอบจริงครับ กรอบนอกนุ่มในหวานไม่มากครับ อืม อร่อยมาก
ขายดีหนูหลอดจะหมดแล้วนั่นน่ะ
อร่อยจริงครับหยุดไม่ได้เลยนะ
อยู่บิ๊กซีเคหะก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะ
บิ๊กซีแกฮะ
ลูกสาวที่ขาย
อ๋อชื่อชื่อร้านอะไรนะฮะ
ร้านเดียวกันเลยค่ะ
ร้านเดียวกันเลยขนมบ้าบิ่นยักษ์
ใช่
นะครับ
เส้นเส้นเดียวกันกับร้านไก่ทอดเจ๊พัดอ่ะ
ไก่ทอดเจ๊พัดอ๋อ
เอออยู่เส้นเดียวกันเลย
ครับ
แต่ของร้านที่จะอยู่ตรงกลางๆหน่อย
ครับ หน้าบิ๊กซีเคหะ
ใช่
พระรามสองนี่ก็
บิ๊กซีเคหะ
มี ครับผม
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านเจ้าของรถ
ขายทุกวันเหมือนกัน
ครับขายทุกวันเหมือนกันนะฮะ
ห้าเก้า
ใครที่อยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนก็ได้นะฮะ
แปดห้าเก้า รถของท่านจอดขวางทางเข้าออก
โอ้โห ลูกค้าคนนี้สั่งห้ากล่องเลยครับ
เอาหก
อ่าเพิ่มอีกกล่องเป็นหกกล่องเลยครับ
ได้ได้สั่งได้เลย
เบอร์โทรด้านหน้าเลยจ้ะ
อ้วนอ้วนทำช้าๆเผื่อพี่เขาสั่งเพิ่มอีก
<laughs> ตอนแรกสั่งห้ากล่องนะครับ
ใช่ แวะมาได้นะคะ อยู่ตลาดพิบูลวิทย์หกค่ะขายทุกวันค่ะ
ครับ ครับขายทุกวัน
บ่ายสองถึงสองทุ่มค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ก็ ขอบคุณอ่า คุณ คุณพี่สองคนมากเลยนะครับที่อ่าที่เราให้ให้เรามาถ่ายรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเรื่อยๆเฮงๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ